จเจริญอินทรีห้เพื่อละอุทธมภากยสัญโย์ภิกขุทั้งหลายอุทธมภักยสัญโย์ห้าประการเหล่านี้ห้าประการเป็นอย่างไรคือรูปปราคะอรูป,ปราคะมานะอุทจฉอวิชาภิกขุทั้งหลายเหล่านี้แลอุทธมภักยสัญโยชห้าประการ ภิกุทั้งหลายอินรีห้าอันภิกุพึงเจริญเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อกำหนดรู้เพื่อความสิ้นไปเพื่อละอุตธธมภาคียสัญโยตห้าประการเหล่านี้ภิกุทั้งหลายอินทรีห้าเป็นอย่างไรคือภิกุในธรรมวินัยนี้ย่อมเจริญสัตทินรีอันอาศัยวิเวก อาศัยวิาราคะอาศัยนิโรธน้อม uh ไปเพื่อโวสักคะยะ่อมเจริญวิริยรินสีอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปเพื่อโวสักคะย่อมเจริญสตินส <|so|> ีอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปเพื่อโวสักคะย่อมเจริญสมาธินสี อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปเพื่อโวสักคะย่อมเจริญปัญญีสี่อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปเพื่อโวสักคะภิกุทั้งหลายอินรีห้าเหล่านี้อันภิกุพึงเจริญเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อกำหนดรู้เพื่อความสิ้นไปเพื่อละ อุตมภาคียสัญ,ญโยชห้าประการแล